หนูดีมันด้วยจ้า มาน้องไนล์เรามาแข่งกันเถอะ ได้เลยพี่เต้3 2 1
โอ้โห คุณตำรวจคุณตำรวจดูเด็กแว้นพวกนั้นสิ ดูเขามาปั่นจักรยานเล่นนะดูสิปั่นเร็วไหม
บอลเดียว
ปั่นเร็วมากนั่นไงนั่นไงเด็กแว้น
ทำไม
คุณตำรวจเอาไงดี
พี่
ตามเลย
เต้ตอนดูเลย
ขี่รถตามเลยคุณตำรวจ
นี่นะเนี่ยนะ
ขี่รถตามเลยคุณตำรวจตามไปบอกเขาว่า <laughs> ไม่ใช่ คุณตำรวจปั่นสกูตเตอร์ตามสิ คุณตำรวจ
ดูแนวนี้นะ
ตามไปบอกเขาว่าขับเร็วมันอันตรายโอเคไหม ไป
แต่เรียกว่าแม่ยาย
ไม่ฟังเลยคุณตำรวจเด็กแว้นพวกนี้ไปคุณตำรวจ ตามไม่ทัน
ตอนนี้ต้องเล่นได้
โอ้ต้องวิ่งแล้ว วิ่งเร็วกว่า เหนื่อยไหมคุณตำรวจ
ไม่ติด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะติดตัว
วิ่งทันไหมเนี่ย
ไม่ตาย
ไม่ทันเลยเอาอย่างนี้คุณตำรวจเดี๋ยวเรารอตรงนี้แหละนั่นไงไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอตรงนี้แหละเดี๋ยวเด็กแว้นก็กลับมาเชื่อสิ นั่นไงนั่นไงเด็กแว้นกลับมาแล้วหยุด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 
อะไร
หยุดหยุดโอ้ยคุณตำรวจมานี่เร็ว โอ้ยน่ากลัวมากเลยคุณตำรวจเด็กแว้นนะเนี่ย คุณตำรวจ คุณตำรวจ บอกเขาหน่อยเร็วว่าขับเร็วแบบนี้มันอันตราย
แต่เรื่องแบบนี้อะไรแล้วมันจะสนุกได้ไงย่า
เฮ้ย ไปไหน คุณตำรวจไม่ต้องหนี เราเป็นตำรวจเราไม่ต้องกลัวเข้าใจไหม
ใช่
ไปเดินไปคุยกับเขาดีๆเดี๋ยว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 หยุดก่อน
อะไรผมใจเย็น
โอ้ย ขับเร็วอ่ะมันอันตรายรู้ไหมไม่อยากให้ขับเร็วไงตำรวจเขาเป็นห่วงเนี่ย
ไม่ต้องมายุ่งกับผมหรอกผมขับแข่งยาว
โอ้ยคุณตำรวจเด็กแว้นน่ากลัว อุ้ยเตือนแล้วไม่ฟังไม่รู้ด้วยนะถ้าล้มไม่รู้ด้วยนะ
ไม่ยอมยก
อุ้ยดุด้วย <laughs> ไปไหนคุณตำรวจกลัวหนีไปแล้ว
เมื่อกี้มีอะไรเหรอน้องไนล์เมื่อกี้ตำรวจอ่ะเขาบอกว่าให้ขับช้าๆ ก็จริงนะน้องไนล์เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุได้ตำรวจเขาก็พูดถูกนะ โถพี่ดีขับช้ามันจะสนุกได้ไง ถ้าพี่ดีอยากขับช้าก็ขับไปคนเดียวเลยแด่ มันจะขับเดียว แด่แด่แด่ น้องนายนี่พูดไม่ฟังเลย ขับช้าดีกว่า ขับช้ามันจะสนุกได้ไงเนี่ยต้องขับเยอะสิมันจะสนุก โอ้ยเจ็บ โอ้ย
อุ้ยคุณตำรวจ เด็กแว้นคนนั้นน่ะขับรถจักรยานล้มแล้วอะเป็นอย่างที่เราบอกจริงๆด้วยคุณตำรวจ
ใช่
ขับเร็วมันเป็นยังไงคุณตำรวจ
เดิม
มันยมนะมันอันตรายใช่ไหม
ต่อย
ไปช่วยเขาหน่อยดีกว่าป่ะคุณตำรวจ ป่ะไปช่วยเขาหน่อยคุณตำรวจจะเอาอะไร
อันนี้
อ๋ออันนี้อะไรอะ
เจ้าตาตา
เครื่องรักษาป่ะเราไปช่วยเขาก่อน โอ้โหคุณตำรวจนี่คล่องแคล่วดีจริงๆเลย อุ้ยเป็นยังไงบ้างหนู โอ้โห บอกแล้วไงว่าอย่าขับเร็วอย่าขับเร็วเป็นไงล่ะเกิดอุบัติเหตุเลยใช่ไหม
ยิ้มตรงหัวนี้เลยเจ็บมากเลย
เจ็บตรงหัวด้วยนั่นไงเป็นอย่างที่เราบอกจริงๆด้วย
น้องไนล์เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เมื่อกี้น้องไนล์ขับรถล้มมาสิ เพราะน้องไนล์ขับเร็ว
แล้วก็ ปูนไปชนหัวหนูยายพี่ดี
ไหนเจ็บตรงไหนบ้าง
เจ็บตรงนี้
เจ็บตรงนี้คุณตำรวจทาแผลให้ โอ้โหสะดุ้งสะดุ้งเจ็บสะดุ้งเจ็บ
ดูนี่เล่น
สะดุ้งเจ็บสะดุ้งเจ็บ
เจ็บหัวใช่ไหมเดี๋ยว
ติดพลาสเตอร์ให้ด้วยนะ เอาอดทนหน่อยอดทนหน่อยโอ้โห โอ้ยอดทนหน่อยสิตอนเป็นเด็กแว้นน่ะไม่เห็นจะกลัวเลย นี่แผลตรงนี้เลยนี่พี่ดี นั่นแหละ ปึ๊บปั๊บ
เยอะสายนี้เยอะสายนี้
เป็นยังไงบ้างครับหายหรือยังน้องไนล์
หายแล้วครับ
ไหนลองลุกขึ้นซิเดินได้ไหม
เอ้า
เป็นยังไงเดินได้หรือยัง
เดินได้แล้วครับ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับขับรถเร็วอันตรายไหมครับ
อันตราย
เวลาล้มแล้วเป็นไงบ้าง
เจ็บ
เจ็บเลย แล้วต่อไปนี้จะขับเร็วอีกไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ขับเร็วแล้วนะครับ เป็นยังไงครับคุณตำรวจเหมือนอย่างที่เราบอกเลยใช่ไหมครับ
ได้
ถ้าขับเร็วมันจะเป็นยังไงครับ
ยอม
มันจะล้มนะครับเห็นไหมครับน้องๆก็จำไว้นะครับ
ยอม
โอ้ยให้ทำตามที่คุณตำรวจบอกนะครับ
ยอม
เวลาเล่นอย่าขับเร็วเวลาขับจักรยานอย่าขับเร็วนะครับให้ขับอย่างระมัดระวัง
แล้วก็ ขับช้า
ใช่ไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้นะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง
แล้วก็อย่าลืม
Nudee TV ตรงนี้ด้วยนะครับ
กด ต่อไป
ครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย